ครับสวัสดีครับผมนายจักรพันธ์ทรัพย์สมบูรณ์ ผู้นำต้นแบบ โคกหนองนาโมเดล พื้นฐาน นะครับในส่วนผมเองได้รู้จักอาจารย์นิตยาเกษตรภิบาล ตั้งแต่ปี 2554 นะครับได้เข้าไปอบรม ผู้นำการพัฒนา 3 วัน จากวันนั้นมานะครับผมเองก็ได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้ไปอบรม Smart Leader จนไปถึง Innovative รุ่นที่ 7นะครับแล้วก็ได้กลับมาอบรมอีกกับอาจารย์นิตยาอีกหลายๆรุ่นนะครับ จนไปวัยนี้ครับได้อบรม เรื่องโคกหนองนาโมเดล ก็ได้ นำความรู้แล้วก็ วิชาการต่างๆที่อาจารย์นิตยาได้ สอนให้นะครับจากการที่ได้รู้จักกันมานานนะครับอาจารย์นิตยาเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทต่อการทำงานมากนะครับ สอนลูกศิษย์ได้ ดิบได้ดีจนหลายท่านนะครับแล้วก็ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะ หัวหน้านิตยานะครับในการสอนในการพูดก็ดีในการหลักการทำงานก็ดีในการที่ ครองตนครองคนครองงานนะครับ ในการที่เป็นผู้นำทุกวันนี้นะครับ ถ้าให้เปรียบนะครับคือเป็นผู้หญิงที่แกร่ง ที่มุ่งมั่นต่อการทำงาน สละเวลาแม้กระทั่ง เวลาส่วนตัวนะครับมุ่งมั่นให้กับ ทุ่มเทในการทำงานสอนลูกศิษย์นะครับในการ หลายๆอย่างนะครับผมเอง ทึ่งนะครับในความ ทุ่มเทของอาจารย์เป็นอย่างมากครับ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคน